กลับเข้าสู่ช่วงที่ สอง ของ Most News ค่ะ กับช่วงนี้ Most World นะคะ เรื่องราวของวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรม วันนี้ สอง เรื่องราวนั้นเกิดขึ้นในประเทศไทยค่ะ จะนำคุณผู้ชมนั้นไปรู้จักกับไรฝุ่นจิ๋ว จิ๋วแต่แจ๋วในที่นี้เกิดขึ้นจากการสร้างประโยชน์โดยมนุษย์มนุษย์นั้นที่เรากำลังพูดถึงก็คือนักวิจัยคนไทยนั่นเองค่ะ รวมถึงอีกหนึ่งเรื่องราวนั่นก็คือ เรากำลังจะพูดถึงศักยภาพประสิทธิภาพคุณสมบัติต่างๆของกวาวเครือขาวจะสามารถช่วยให้สุขภาพร่างกายของเรานั้นแข็งแรงขึ้นได้อย่างไรบ้าง ติดตามได้ในช่วงนี้กับ MOST WORLD ค่ะ เรามาเริ่มต้นด้วยเรื่องราวที่น่าภาคภูมิใจนะคะ เมื่อนักวิจัยไทยค่ะ ท่านรองศาสตราจารย์ดรแพทย์หญิงอัญชลีตั้งตรงจิตนะคะ หัวหน้าโครงการศูนย์บริการและวิจัยไรฝุ่นศิริราช คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล มหาวิทยาลัยมหิดลค่ะ ได้ให้เกียรติมอบความรู้แล้วก็ถ่ายทอดบทความนี้ เราก็เลยนำเรื่องนี้มาฝากคุณผู้ชมนะคะ ซึ่งโครงการนี้นะคะศูนย์บริการและวิจัยไรฝุ่นศิริราชนั้นเกี่ยวข้องกับเรื่องของงานบริการค่ะ โดยเฉพาะเรื่องของศูนย์บริการแห่งนี้นั้นจะพูดถึงแล้วก็วิจัยถึงเรื่องของการป้องกันไรฝุ่น วิธีการดูแลทำความสะอาดทำอย่างไรให้สถานที่ที่คุณอยู่อาศัยนั้นปราศจากไรฝุ่น โดยศูนย์บริการแห่งนี้นะคะถือได้ว่าเป็นหนึ่งในสี่แห่งของโลกใบนี้ค่ะ ที่สามารถจะผลิตไรฝุ่นบริสุทธิ์ได้เพื่อที่จะนำไปศึกษาวิจัยโรคภูมิแพ้ไรฝุ่นที่ในปัจจุบันนี้ คนไทยแล้วก็คนทั่วโลกมักจะเป็นกันเยอะนะคะ รวมถึงปัญหาที่เกี่ยวข้องกับการควบคุม การป้องกันไรฝุ่น โดยจะมุ่งเน้นงานศึกษาวิจัย แล้วก็นำไปประยุกต์ใช้ให้เกิดประโยชน์ ไม่ว่าจะเรื่องของงานบริการด้านพาณิชย์ด้วยก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่ตั้งใจอยากจะทำการศึกษาวิจัยนั่นเองค่ะ
งั้นเรามารู้จักไรฝุ่นกันก่อนดีกว่าค่ะ ว่าที่บอกว่าตัวเล็กจิ๋วแต่ว่ามีพิษสงนั้น มันมีลักษณะเป็นแบบไหนค่ะ ไรฝุ่นเนี่ยเป็นสัตว์ขาข้อขนาดเล็กอยู่ในกลุ่มเดียวกับแมลงแล้วก็เห็บหรือว่าหิดค่ะ ไรฝุ่นมีทั้งหมด แปด ขาด้วยกัน รูปร่างกลมรี มีสีขาวขุ่น อาจจะมองเห็นได้ด้วยตาเปล่ายากสักนิดนึง เพราะว่าถ้าเอาไปเทียบแล้วเนี่ยเหมือนกับว่าเรามีกระดาษเปล่าสีขาวหนึ่งแผ่น ลองเอาดินสอไปจุดเป็นจุดเล็กๆจุดนั่นแหละค่ะ
ค่ะ
คือขนาดของไรฝุ่น แต่ว่าจะมองเห็นยากด้วยเพราะว่าเป็นสีขาวนั่นเองค่ะ อย่างที่บอกไปว่าเล็กมากๆ เพราะว่าจุดอย่างดินสออันนั้นนั่นแหละค่ะ มีขนาดเพียงแค่ ศูนย์จุดหนึ่ง จนถึง ศูนย์จุดสาม มิลลิเมตรนั่นเองค่ะ ไรฝุ่นเนี่ยชอบอยู่ในที่อับชื้น แล้วก็ไม่มีแสงสว่าง ชอบเกาะเกี่ยวตามเส้นใยต่างๆ เพราะฉะนั้นเรามักจะพบไรฝุ่นอยู่ในบริเวณที่นอนหมอนมุ้งหรือว่าเฟอร์นิเจอร์ต่างๆ หรือแม้กระทั่งเครื่องนุ่งห่มของเราถ้าเกิดว่าทำมาจากเส้นใยถักทอ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าดูแลความสะอาดไม่ดีก็จะมีไรฝุ่นมารบกวนค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าบางคนบอกว่าทำไมไรฝุ่นน่ากลัวมาอยู่ในที่นอนหมอนมุ้งแล้วมันจะกัดหรอทำไมมันถึงอันตรายกับเรา
อืม ค่ะ
จริงๆแล้วไรฝุ่นเนี่ยนะคะมันไม่ได้กัดหรือว่าไม่ได้มาต่อยผิวหนังของเราเหมือนพวกแมลงค่ะ แต่ว่าไรฝุ่นเนี่ยจะผลิตสารก่อภูมิแพ้ไรฝุ่นค่ะ
ค่ะ
ซึ่งก็พบมากในมูลของเจ้าไรฝุ่นพวกนี้นั่นเองค่ะ เมื่อร่างกายของมนุษย์เราเนี่ยรับเข้าไปปุ๊บ ก็จะไปกระตุ้นปฏิกิริยาตอบสนองให้เกิดเป็นภูมิคุ้มกันแบบไวเกิน ไอ้เจ้าภูมิคุ้มกันแบบนี้นั่นแหละค่ะ เกิดอาการได้แน่นอนตามระบบทางเดินอาหาร ระบบทางเดินหายใจของเรา แล้วก็เกิดเป็นเชื้อ เชื้อโรคต่างๆที่พบได้บ่อยก็คือโรคแพ้อากาศ หรือว่าโรคจมูกอักเสบจากภูมิแพ้ โรคหืด โรคผื่นแพ้พันธุกรรม รวมไปถึงโรคเยื่อบุตาอักเสบจากภูมิแพ้ด้วย นี่ก็คือโรคต่างๆที่เกิดขึ้นได้จากไรฝุ่นนั่นเองค่ะ
ก็ถือว่ามีสารพัดโรคนะคะที่เกิดขึ้นจากเจ้าไรฝุ่นสัตว์ตัวจิ๋วแบบนี้ที่มีความเล็กขนาดจุด ดินสอนิดเดียวยิ่งถ้าเห่ลาแหลมเท่าไหร่นั่นแหละค่ะคือสัดส่วนของเจ้าไรฝุ่นนะคะทีนี้เราลองมาดูค่ะในส่วนของปัจจัยที่จะทำให้กลายเป็นปัจจัยเสี่ยงในการภูมิแพ้ไรฝุ่นหรือว่าเป็นโรคภูมิแพ้ไรฝุ่นนะคะมีอยู่สองปัจจัยด้วยกันค่ะปัจจัยแรกนั้นเกิดขึ้นจากปัจจัยทางพันธุกรรมกล่าวคือไม่ว่าจะเป็นทางฝั่งคุณพ่อหรือว่าทางฝั่งคุณแม่หรือว่าทั้งสองท่านมีประวัติการเป็นโรคภูมิแพ้ในปัจจัยนี้ก็จะส่งผลให้ลูกหลานนั้นมีผลหรือว่ามีกลุ่มเสี่ยงที่จะทำให้เกิดโรคภูมิแพ้ได้ง่ายมากยิ่งขึ้นเมื่อนำมาประกอบรวมกับสถานที่หรือว่าบรรยากาศหรือว่าสภาพอากาศต่างๆนั้นเหมาะสมกับการเลี้ยงไรฝุ่นไว้ในสถานที่ที่เราอยู่อาศัย
ใช อืม ค่ะ
ในส่วนของปัจจัยที่สองเกิดขึ้นจากสิ่งแวดล้อมที่พูดถึงไปเมื่อสักครู่นี้นั่นเองค่ะนั่นก็คือสารก่อภูมิแพ้นะคะจะอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่อยู่รอบตัวเราค่ะเราจึงมีความจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องดูแลสภาพแวดล้อมต่างๆรอบตัวเรานะคะให้ผู้ป่วยนั้นไม่ไปอยู่ใกล้ชิดหรือว่าไม่ให้มีปริมาณสารก่อภูมิแพ้มากจนเกินไปค่ะซึ่งในบางรายนั้นโดยตามปกติแล้วนะคะความเสี่ยงที่จะเกิดอาการแพ้นั้นเกิดขึ้นต่อเมื่อได้รับสารก่อภูมิแพ้ค่ะแต่สำหรับคนทั่วไปที่อยู่ในสถานที่เดียวกันแล้วก็ไม่ได้มีปัจจัยเสี่ยงอื่นๆอย่างเช่นเรื่องของทางพันธุกรรมก็อาจจะเห็นผลการเกิดภูมิแพ้หรือว่าเกิดการแพ้ขออภัยค่ะเกิดการแพ้ได้ค่อนข้างยากเพราะว่าโดยปกติแล้วคนที่สามารถจะแสดงอาการได้อย่างชัดเจนนั่นก็คือคนที่มีปัจจัยเสี่ยงค่อนข้างสูงแต่ถ้าหากว่าต้องไปอยู่ในพื้นที่ที่มีความเเสี่ยงในเรื่องของสภาพแวดล้อมที่ไม่เหมาะสม
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วได้รับในปริมาณมากๆ เกิดการสัมผัสบ่อยครั้ง ก็จะสามารถกระตุ้นให้เกิดเป็นโรคภูมิแพ้ได้เช่นเดียวกันค่ะ
อืมก็คือทั้งคนที่เป็นภูมิแพ้หรือว่าไม่ได้เป็นเนี่ยก็มีสิทธิ์ทั้งนั้นถ้าได้รับไปในปริมาณมากๆเนี่ยคนธรรมดาก็แพ้ได้เหมือนกันนั่นเองนะคะซึ่งรอบๆตัวเราเนี่ยคนเป็นภูมิแพ้หรือว่าแพ้ไรฝุ่นแพ้ฝุ่นต่างๆเนี่ยมีอยู่เยอะนะคะไม่ได้จำนวนน้อยๆเลยทีเดียวค่ะแต่ว่าในปัจจุบันนี้เนี่ยวิธีการป้องกันไรฝุ่นแบบถ้าเกิดควบคุมได้แบบ
อืม ค่ะ ค่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย
ค่ะ
ยังไม่มีเพราะฉะนั้นต้องมีวิธีการควบคุมหลากหลายด้านเอามาใช้ควบคู่กันไปเพื่อทำให้ไรฝุ่นนั้นถูกขจัดไปได้มากที่สุดเท่าที่มนุษย์เราจะทำได้นั่นเองค่ะ
อืม ค่ะ
หลายวิธีที่บอกนั้นค่ะนะคะก็คือการทำความสะอาดแน่นอนอยู่แล้วเรื่องของห้องนอนต่างๆควรที่จะปัดกวาดเช็ดถูให้สะอาดค่ะถ้าเกิดว่าเป็นตามตรงไหนที่เราใช้ผ้าชุบน้ำเช็ดได้ก็ชุบน้ำหมาดๆแล้วก็เช็ดทำความสะอาดก็จะสามารถลดปริมาณของการสารก่อภูมิแพ้ไรฝุ่นได้ดีค่ะรวมไปถึงอย่างที่บอกไปว่าไรฝุ่นเนี่ยชอบพื้นที่อับชื้นชอบพื้นที่มืดๆเพราะฉะนั้นค่ะถ้าอยากจะไล่มันออกไปก็ปรับสภาพห้องนอนให้โล่งมีอากาศถ่ายเทได้สะดวกอาจจะเปิดหน้าต่างเปิดผ้าม่านให้แสงเข้าถึงได้ก็จะเป็นการกำจัดได้ในปริมาณหนึ่งรวมไปถึงถ้าเกิดว่าที่ไหนที่มีคนที่แพ้ฝุ่นหรือว่าแพ้ไรฝุ่นเนี่ยไม่ควรที่จะปูพื้นห้องด้วยพรมเพราะว่าจะเป็นตัวเก็บฝุ่นเป็นอย่างดีเลยทีเดียวค่ะที่สำคัญก็คือจะมีการคลุมเครื่องนอนด้วยผ้ากันไรฝุ่นก็จะสามารถลดปัญหาของไรฝุ่นได้หรือว่าเป็นผ้าพลาสติกเพื่อลดการสัมผัสของสารก่อภูมิแพ้ไรฝุ่นก็จะสามารถช่วยได้เช่นเดียวกันค่ะรวมไปถึงบอกว่าคลุมแล้วคลุมไว้อย่างนั้นตลอดเลยปีสองปีสามปีไม่ซักเลยก็ไม่ได้เช่นเดียวกันควรจะมีการนำมาซักทำความสะอาดด้วยค่ะเรื่องของความสะอาดของเครื่องนอนนั้นก็สำคัญค่ะทั้งผ้าปูที่นอนปลอกหมอนต่างๆนั้นควรจะมีการซักทำความสะอาดอย่างน้อยทุกสองสัปดาห์ค่ะก็คือเดือนละหนึ่งครั้งก็ยังดีนะคะซึ่งก็จะเป็นการกำจัดไรฝุ่นไปได้อย่างเช่นเดียวกันค่ะแล้วก็รวมไปถึงผ้าคลุมที่เราบอกว่าเป็นผ้ากำจัดไรฝุ่นที่เราเอามาคลุมทับเอาไว้อีกชั้นหนึ่งเนี่ยก็ควรที่จะเอามาซักอย่างน้อย
อืม ค่ะ อืม ค่ะ เออ ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ อืม
หนึ่งถึงสอง ครั้งต่อเดือนค่ะแล้วก็ถ้าเกิดว่าซักในน้ำที่ผสมผงซักฟอกก็เรียกว่ากำจัดไปแล้วได้ขั้นหนึ่งแต่ถ้าอยากกำจัดได้ดีกว่านั้นซักในน้ำที่ผสมน้ำอุ่นน้ำอุ่นๆสักนิดหนึ่งเขาบอกว่าจะกำจัดไรฝุ่นได้ดีมากกว่าเดิมอีกด้วย
ค่ะ อืม ค่ะ อ๋อ นี่ก็คือวิธีการในการดูแลรักษาความสะอาดไม่ให้เกิดไรฝุ่นนั้นแฝงตัวอยู่ในเครื่องนุ่งห่ม เอ่อ เครื่องนอนรวมไปถึงฝากอีกหนึ่งเรื่อง ตุ๊กตาสุดที่เลิฟก็ถือว่าเป็นแหล่งที่อยู่อาศัยที่เหมาะสมมากๆกับเจ้าไรฝุ่นนะคะ
ถูกต้อง
เมื่อก่อนชอบมากตุ๊กตาหมีตัวใหญ่ๆตัวยักษ์ๆ
ค่ะ
อาศัยอยู่ในห้องนอนเราเช่นเดียวกัน
อยู่ด้วยกันเลย
และเป็นคนมีน้ำใจแสดงว่าเราให้น้องหมีเจ้าตัว เอ่อ บิ๊ก บิ๊กหมี บิ๊กแบร์นี้อยู่ได้
ค่ะ
แสดงว่าหมีตัวใหญ่นี้ก็น่าจะเป็นบ้าน
ยิ่งใหญ่ยิ่งเป็นบ้านหลังใหญ่
เป็นสวีทโฮม ของเจ้าไรฝุ่นนี้ได้อย่างดีด้วยเช่นเดียวกัน
<chuckles>
โชคดีค่ะ ตอนนี้ที่ไม่ค่อยที่จะอยากจะนำตุ๊กตาเข้ามาไว้ในห้องแล้วก็น่าจะเป็นส่วนหนึ่งในการป้องกันให้เรานั้นอยู่ห่างไกลจากไรฝุ่นได้มากที่สุด
ค่ะ
เมื่อสักครู่นี้น้องปิ่นพูดถึงเรื่องของผ้าคลุมเตียง
ใช่ค่ะ
ผ้าคลุมเตียงในที่นี้ถ้าหากว่าคุณผู้ชมนั้นไม่มีโอกาสซัก เพราะเชื่อว่าห้องนอนเรามีการใช้ค่อนข้างบ่อย
อืม
หรือว่าไม่ค่อยได้ใช้แต่ว่าข้างในนั้นทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
มีผ้าคลุมเตียงก็น่าจะปลอดภัย แน่นอนค่ะว่าปลอดภัยให้ไรฝุ่นหรือว่าฝุ่นสิ่งสกปรกต่างๆนั้นไม่เข้าสู่เตียงข้างใน
ค่ะ
แต่ข้างในก็จะเป็นบ้านที่อยู่อาศัยที่เหมาะสมกับเจ้าไรฝุ่นอยู่ดีนะคะ
อา
ทีนี้เรามาดูค่ะว่าคุณสมบัติของผ้ากันไรฝุ่นที่ดีนั้นควรจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะคุณสมบัติที่เหมาะสมค่ะหนึ่งเลยนะคะจะต้องป้องกันการมุดชัยของตัวไรเห็นไหมคะว่าเมื่อสักครู่นี้บอกว่าให้ขยันซักผ้าคลุมเตียงบ่อยๆเพราะว่าถ้าหากว่าผ้าคลุมเตียงของคุณนั้นมีอานุภาพในการป้องกันเจ้าไรฝุ่นมุดเข้าไปเนี่ยไม่เพียงพอ
อืม ค่ะ
จินตนาการดูนะคะว่าสัดส่วนความเล็กของเขาเนี่ยอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่ง ถึง ศูนย์จุดสาม มิลลิเมตรบางครั้งใยผ้าความถี่ของการทอผ้า
ค่ะ อืม
ก็มีรูที่ใหญ่กว่าสัดส่วนของไรฝุ่น
ก็มุดเข้าไปได้อยู่ดี
ไรฝุ่นก็สามารถเข้าไปได้อยู่ดีนั่นเองค่ะ
<chuckles> ค่ะ
โดยศักยภาพหรือว่าคุณสมบัติของผ้าที่ดีนะคะที่สามารถป้องกันไรฝุ่นได้นั้น จะต้องผ้าต้องเป็นผ้าที่มีเส้นใยแล้วทอแน่นนะคะประมาณ สองร้อยห้าสิบ เส้นต่อตารางนิ้ว และมีขนาดรูของผ้าน้อยกว่า สิบ ไมครอนค่ะ ซึ่งถ้าเป็นผ้าปูเตียงผ้าที่ใช้ในเครื่องนุ่งห่มหรือเออขออภัยค่ะเครื่องนอนเนี่ยมักจะมีระบุไว้เวลาที่ไปซื้อตามห้างสรรพสินค้านะคะสอง
ค่ะ อื ม
ผ้าป้องกันไรฝุ่นที่ดีนอกจากคุณภาพดีมีประสิทธิภาพในการใช้งานที่ดีแล้ว ราคาจะต้องไม่สูงมากจนเกินไป
ค่ะ
ข้อสามค่ะจะต้องมีใบรับรองผ้ากันไรฝุ่นนะคะว่าได้ตรงตามมาตรฐานค่ะซึ่งในกรณีที่เราต้องการอยากจะกำจัดไรฝุ่นด้วยสารเคมีในปัจจุบันนี้ก็มีจำหน่ายอยู่ทั่วไปตามท้องตลาดนะคะแต่สิ่งหนึ่งที่ต้องระวังค่ะอาจจะกำจัดไรฝุ่นได้
ค่ะ
แต่ก็จะมีสารเคมีตกค้างหรือว่าหลงเหลือหรือว่าสะสมทำให้สารเคมีเหล่านั้นนั้นไปสร้างอาการแพ้ได้อีกรูปแบบหนึ่งคือไม่แพ้ไรฝุ่นและไม่เป็นภูมิแพ้ไรฝุ่นแต่สามารถที่จะเป็นสารเคมีที่มาสร้างภูมิแพ้ให้เราแพ้พิษหรือว่าแพ้สารเคมีต่างๆที่ตกค้างจากการทำความสะอาดนั่นเองค่ะดังนั้นฤทธิ์ของสารเคมีถ้าเกิดขึ้นแล้วแล้วเป็นเคมีที่เกิดขึ้นจากสารเคมีที่ไม่ได้เกิดขึ้นจากธรรมชาติแบบนี้น่าจะเป็นอันตรายกับผู้ใช้งานดังนั้นค่ะจึงควรใช้ผลิตภัณฑ์ที่เกิดขึ้นจากสมุนไพรที่เป็นธรรมชาติอย่างเช่นการพลูหรือว่าอบเชยนะคะเพราะว่านอกจากจะมีฤทธิ์ในการกำจัดไรฝุ่นแล้วยังถือว่าค่อนข้างปลอดภัยมากๆสำหรับผู้ใช้งานอีกด้วยค่ะ
อ๋อ ค่ะ ใช่แล้วค่ะ นอกจากระวังไรฝุ่นแล้วก็ยังต้องระวังในเรื่องของสารเคมีอีกด้วยนั่นเองค่ะ
ค่ะ
ระวังทุกทางเลยนะ สมัยนี้ใช้ชีวิตค่อนข้างที่จะยากลำบากค่ะ ในส่วนของศูนย์บริการและวิจัยไรฝุ่นค่ะ เรามาดูกันบ้างดีกว่าว่าหน้าที่ของเขาเนี่ยทำอะไรบ้างค่ะ
อืม
จะมีการประยุกต์องค์ความรู้ต่างๆ เกี่ยวข้องกับการศึกษาอย่างต่อเนื่อง เกี่ยวกับภูมิแพ้ไรฝุ่นเพื่อเปิดบริการค่ะ ในเรื่องของเชิงพาณิชย์เนี่ยก็จะมีการให้บริการทางวิชาการ ไม่ว่าจะเป็นการผลิต ไรฝุ่นบริสุทธิ์ออกมาจำหน่ายในเชิงพาณิชย์ เปิดบริการการตรวจวิเคราะห์ผลิตภัณฑ์ป้องกันไรฝุ่นต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นผ้ากันไรฝุ่นอย่างที่เราบอกไปอันนี้ได้มาตรฐานแน่นอน
ค่ะ
รวมไปถึงน้ำยาทดสอบไรฝุ่นเอามาใช้กับบ้านของเรา หรือว่าเป็นการพัฒนาผลิตภัณฑ์ต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับไรฝุ่น อันนี้ก็เป็นส่วนรับผิดชอบของศูนย์บริการและวิจัยไรฝุ่นเช่นเดียวกันค่ะ นอกจากนั้นก็ยังมีการบริการตรวจวิเคราะห์ หาสารก่อภูมิแพ้ไรฝุ่นในสิ่งแวดล้อม ไม่ว่าจะเป็นบ้านของคุณเป็นที่พักอาศัยหรือว่าผู้ประกอบการโรงแรมต่างๆ อยากจะมาว่าจ้างให้ไปตรวจว่าโรงแรมของเราเนี่ยสะอาดปลอดภัยจากไรฝุ่นดีหรือเปล่า
อืม
หรือว่าสิ่งแวดล้อมต่างๆ ค่ะ เพื่อเป็นการลดปัจจัยเสี่ยงในการเกิดการแพ้ขึ้นมาสำหรับผู้พักอาศัยนั่นเองค่ะ นอกจากนั้นก็ยังมีการอบรมบุคลากรต่างๆ ในสาธารณสุขไม่ว่าจะเป็นระดับชาติ หรือว่าระดับนานาชาติ ให้มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของไรฝุ่นมากยิ่งขึ้นจะได้ป้องกันการแพ้ของผู้คนที่เกี่ยวข้องไม่ให้เกิดขึ้นนั่นเองค่ะ
และนอกจากนี้นะคะอย่างที่ได้นำเสนอคุณผู้ชมให้ทราบตั้งแต่แรกว่าศูนย์บริการแห่งนี้ถือว่าเป็นหนึ่งในสี่ของโลกใบนี้นะคะที่มีการพัฒนาแล้วก็ศึกษางานวิจัยต่างๆในการที่จะพัฒนาไรฝุ่นแบบบริสุทธิ์หรือว่าไรฝุ่นที่จะนำมาเพื่อการศึกษาเป็นการพัฒนาจากฟาร์มเพาะเลี้ยงไรฝุ่นขนาดเล็กนะคะเป็นศูนย์ทรัพยากรชีวภาพของไรฝุ่นของเอเชียด้วยค่ะแล้วก็มีการปรับปรุงสถานที่จัดแสดงภาพนะคะที่เรียกว่า
อืม
House Dust Mite Art Gallery ค่ะให้คนทั่วไปนั้นได้เห็นถึงรูปภาพการแสดงลักษณะที่แท้จริงของตัวไรฝุ่นนะคะถ้าหากว่าคุณผู้ชมสนใจสามารถที่จะไปศึกษาเรื่องราวแล้วก็รายละเอียดต่างๆบางทีเราพูดแบบนี้
ค่ะ
บอกว่าเรื่องของไรฝุ่นนั้นคือสิ่งสำคัญที่เป็นจุดเล็กๆที่ไม่ควรมองข้ามอาจจะไม่เห็นภาพนะคะสามารถที่จะไปสอบหาความรู้เพิ่มเติมได้โดยเบื้องต้นนั้นเข้าไปดูได้ค่ะที่เว็บไซต์
ค่ะ
ดับเบิลยู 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 ดอท ดัสไมท์ไทยแลนด์ ดอท คอม นั่นเองค่ะก็เป็นศูนย์บริการและวิจัยไรฝุ่นที่เมืองไทยที่สร้างขึ้นค่ะอีกหนึ่งเรื่องราวส่งท้ายในช่วงของ
ค่ะ
MOST WORLD นะคะเมื่อจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะได้เปิดเผยถึงงานวิจัยชิ้นหนึ่งที่กำลังชูศักยภาพของกวาวเครือขาวที่จะมาช่วยลดกระดูกพรุนเชื่อมกระดูกให้กับผู้สูงวัยค่ะข้อมูลนี้ถูกเปิดเผยโดยรองศาสตราจารย์ดรพลกฤษแสงวณิชนะคะจากสถาบันวิจัยเทคโนโลยีและวิศวกรรมพันธุศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะได้เปิดเผยถึงความคืบหน้าของการพัฒนายาต้นแบบจากสมุนไพรในการป้องกันโรคกระดูกพรุนในผู้สูงอายุนะคะโดยทางทีมวิจัยนั้นมีการระบุค่ะว่าได้ให้ความสนใจในตัวสมุนไพรนั่นก็คือกวาวเครือขาวค่ะเพราะว่านอกจากจะให้สารสำคัญที่จะมาช่วยป้องกันโรคกระดูกพรุนแล้วยังมีสารสำคัญตัวอื่นๆอีกมากมายให้นักวิจัยจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนั้นได้ทำการศึกษาเรียนรู้ค่ะ
ใช่แล้วค่ะ หลังจากที่ทราบว่าน่าสนใจแบบนี้แล้วก็เลยมีการนำมาคิดค้นแล้วก็พัฒนาเป็นตัวยาต้นแบบ แต่ว่าการพัฒนายาต้นแบบจากกวาวเครือขาวนั้นก็มีงานวิจัยย่อยๆ ที่เกี่ยวข้องอีก สี่ งานวิจัยค่ะ อย่างแรกก็คืองานวิจัยหาสารสกัดหรือว่าตัวยาใหม่ค่ะ อย่างที่สองก็คืองานวิจัยทดสอบสารออกฤทธิ์จากพืชสมุนไพร ต่อการเปลี่ยนสภาพเซลล์สลายกระดูกก็เรื่องราวของกระดูกนั่นเองส่วนงานวิจัยที่
ค่ะ
สาม ก็คือ งานวิจัยทดสอบสารออกฤทธิ์ในสัตว์ทดลองและงานวิจัยสุดท้ายก็คืองานวิจัยเพื่อเพิ่มอัตราการดูดซึมยาที่ดีขึ้น
ค่ะ
อันนี้จะเป็นในเรื่องของการผลิตยาแล้วล่ะค่ะ
อืม
ซึ่งทางด้านของผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดรอภิชาติ กาญจนทัศน์ค่ะ จากสถาบันวิจัยเทคโนโลยีและวิศวกรรมพันธุศาสตร์จากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยท่านเป็นหนึ่งในทีมวิจัยค่ะ
ค่ะ
ออกมาระบุว่าปกติแล้วเนี่ยกวาวเครือขาวเป็นพืชที่ได้จากธรรมชาติก็คือพบเป็นพืชธรรมชาติ แล้วก็จะให้สารออกฤทธิ์ได้นั้นต้องมีอายุ
อืม
สาม ปีขึ้นไป ถึงจะโตเต็มวัยแล้วก็เก็บเกี่ยวนำมาใช้เป็นสารต่างๆ ได้นั่นเองค่ะแต่ว่าอย่างที่บอกไปว่าเป็นพืชป่าอยู่ในป่าแล้วก็นำมาปลูก
ค่ะ
ถ้าเกิดว่าเรานำมาปลูกเองเนี่ยอาจจะให้สารสำคัญต่างๆ ที่นำมาเป็นตัวยาแตกต่างออกไปค่ะ นักวิจัยก็เลยมีการทดลอง เพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อของกวาวเครือขาวอันนี้ค่ะ แล้วก็เอามาทดสอบหาสารสำคัญที่เอามาใช้ในเรื่องของกระดูก ว่าจะเหมือนกันหรือว่าแตกต่างกันตรงไหนยังไงค่ะ ซึ่งผลจากการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อของนักวิจัย ประสบความสำเร็จดีมากๆเลย เพราะว่าอย่างปกติเนี่ยถ้าเป็นกวาวเครือขาวจากป่าต้องมีระยะเวลาในการเจริญเติบโตถึง
ค่ะ
สาม ปี ถึงจะนำสารสำคัญมาใช้ได้ แต่ว่าสำหรับการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อของนักวิจัยในห้องทดลองเนี่ยกวาวเครือขาวอายุเพียงแค่ สิบ เดือนเท่านั้นก็นำมาใช้ได้แล้ว
อืม
แล้วก็ให้ผลเทียบเท่ากับกวาวเครือขาวจากป่าอายุ สาม ปีย่นระยะเวลาไปได้เยอะมากๆเลยทีเดียวค่ะ
ซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญมากๆนะคะเรื่องของระยะเวลาการที่จะนำกวาวเครือขาวนั้นมาใช้งานในแง่ของสารสกัดสารสกัดสำคัญที่จะนำไปทำเป็นตัวยาเพราะว่างานวิจัยนี้กำลังจะไปสอดคล้องนะคะกับเรื่องของสถิติของคนไทยค่ะที่ในอนาคตนั้นจะมีการคาดการณ์กันว่าประชากรโดยเฉพาะวัยผู้สูงอายุนั้นน่าจะมีปริมาณเพิ่มมากขึ้นและเมื่อมีผู้สูงอายุเพิ่มมากขึ้นเรื่องของสุขภาพนั้นคือสิ่งสำคัญถ้าหากว่าไม่ได้รับการดูแลเอาใจใส่ตั้งแต่วันนี้หรือหาวิธีการในการป้องกันโดยเฉพาะเรื่องของโรคกระดูกพรุนนั้น
อืม ค่ะ
ก็ถือว่าสุขภาพของวัยผู้สูงอายุในอนาคตข้างหน้านั้นค่อนข้างน่าเป็นห่วงแต่ทุกวันนี้ค่ะเมื่อนักวิจัยนักวิทยาศาสตร์นั้นกำลังตื่นตัวแล้วก็ค้นคว้างานวิจัยต่างๆซึ่งการค้นพบจากการศึกษาในครั้งนี้กับสารสกัดสำคัญที่เกิดขึ้นจากสมุนไพรที่มีชื่อว่ากวาวเครือขาวกำลังจะนำมาซึ่งอีกหนึ่งความสำเร็จที่จะมาช่วยให้เรื่องของสุขภาพของวัยผู้สูงอายุนั้นน่าจะมีสุขภาพร่างกายที่ดีขึ้นนะคะนอกจากนี้ค่ะทางด้านของศาสตราจารย์ดรสุจินดามาลัยวิจิตรนนท์นะคะจากภาควิชาชีววิทยาศาสตร์คณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยก็มีการเปิดเผยถึงงานวิจัยนะคะในการทดสอบของสารออกฤทธิ์จากกวาวเครือขาวต่อการเปลี่ยนสภาพเซลล์สลายกระดูกพบอีกนะคะว่ายังสามารถที่จะไปยับยั้งเซลล์สลายกระดูกได้ด้วยค่ะนอกจากนี้ก็ได้ทำการศึกษาถึงฤทธิ์ในการต่อหรือว่าเชื่อมกระดูกที่หักเนื่องจากว่าผู้สูงอายุทุกคนนั้นมักจะมีปัญหาเรื่องของโรคกระดูกพรุน แล้วหนึ่งในปัญหาของโรคกระดูกพรุนนั่นก็คือเมื่อพรุนแล้วก็จะทำให้กระดูกต่างๆเหล่านั้นของผู้สูงอายุบางลงด้วย
อื
เวลาที่เดินแล้วหกล้มหรือว่าเดินผิดจังหวะเล็กๆน้อยๆกระดูกที่เคยแข็งแรงที่สามารถใช้งานได้อย่างดีในช่วงวัยรุ่นหรือวัยหนุ่มๆสาวๆแบบนี้เมื่อสูงวัยมากขึ้นกระดูกต่างๆเหล่านี้ก็จะเปราะบางและก็มีความเสี่ยงสูงอย่างมากที่จะทำให้เกิดการแตกหักได้ง่ายนั่นเองค่ะ
ม ค่ะ ค่ะ
และแน่นอนค่ะว่าผลจากการทดสอบซึ่งการทดสอบในครั้งนี้นำไปทำการทดลองในสัตว์ทดลองนั่นก็คือลิงนั่นเองค่ะเกิดขึ้นจากการเจาะกระดูกบริเวณเชิงกรานของลิงนะคะนี่คือวิธีการค่ะวัยของลิงที่หมดประจำเดือนแล้วถือว่าเป็นการสร้างกลุ่มตัวอย่างของการทดลองได้ค่อนข้างใกล้เคียงกับกลุ่มตัวอย่างจริงๆของวัยผู้สูงอายุนั่นก็คือลิงที่หมดประจำเดือนแล้วนั่นเองค่ะแล้วก็ให้สารออกฤทธิ์จากกวาวเครือขาวนั้นให้กับลิงที่อยู่ในวัยหมดประจำเดือนพบนะคะว่าผลจากการทดลองในครั้งนี้ค่ะลิงที่ได้รับสารออกฤทธิ์จากการสร้างเนื้อกระดูกสามารถที่จะสร้างกระดูกได้ดีกว่าลิงที่ไม่ได้รับสารสำหรับเรื่องของสารสำคัญในกวาวเครือขาวที่มาช่วยยับยั้งเซลล์กระดูกที่มีชื่อว่าพูรารินค่ะ
อ๋อ ค่ะ พอมีการค้นพบแบบนี้แล้วนะคะ ได้องค์ความรู้แล้วเข้าสู่ขั้นตอนของการผลิตยาแล้วค่ะพี่แนนมีการส่งต่อองค์ความรู้นี้นะคะ
อืม
ให้กับรองศาสตราจารย์ ดรนงนุชเหมืองศิลป์ค่ะ ซึ่งท่านก็มาจากภาควิชาเคมี คณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนั่นเองค่ะ เป็นสมาชิกของทีมวิจัยเพื่อจะเป็นการพัฒนาแล้วก็ผลิตรูปแบบยาที่ดูดซึมได้ดีมากยิ่งขึ้นค่ะ เนื่องจากทางผู้สูงวัยเนี่ยยังมีปัญหาในเรื่องของการดูดซึมยาบางครั้งเนี่ยดูดซึมยาได้น้อยจนเกินไป
อืม
บางครั้งดูดซึมยามากเกินความจำเป็น ก็เลยต้องมีการมาหาว่าจะทำยังไงดีให้ดูดซึมยาได้อย่างพอเหมาะพอควรแล้วก็เหมาะสมนั่นเองค่ะ
ค่ะ
ทางด้านของรองศาสตราจารย์ดรนงนุชก็เลยได้มีการพัฒนาโดยการเอายาเนี่ยไปเคลือบสารที่มีชื่อว่าไคโตซาน เพื่อเป็นการป้องกันยาถูกทำลายจากน้ำย่อยในกระเพาะเวลาที่เรารับประทานยาเข้าไปแล้วทำให้ยาเนี่ยค่อยๆทยอยปล่อยตัวยาได้ในลำไส้ของเราค่ะ โดยมีการตั้งเป้าว่าจะผลิตยาสำหรับกินแค่วันละหนึ่งครั้งเท่านั้น เพื่อไม่ให้ผู้สูงอายุเนี่ยต้องมาลำบากในเรื่องของการรับประทานยา
ค่ะ
หรือว่าถ้าจะออกไปข้างนอก ก็ไม่ต้องพกยาออกไปให้มันยุ่งยากค่ะ แล้วก็รวมไปถึงมีการทดลองออกมาแล้ว พบว่าลำไส้ของผู้ที่ทดลองเนี่ยสามารถดูดซึมยาได้เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถือว่าประสบความสำเร็จมากๆเลยทีเดียวค่ะ
อืม
แต่ว่ายังไงก็ตามทีมวิจัยนะคะ ตั้งความหวังว่าจะได้รับทุนวิจัย เพื่อเอาไปศึกษาเพิ่มเติมถึงเรื่องของผลการออกฤทธิ์ของสารสำคัญอันนี้ต่อไปก็คือต้องมีการทดลองต่อไปรอทุนอยู่นั่นเองนะคะ โดยที่จะเป็นการทดสอบในเซลล์ของคนหรือว่ามนุษย์ก่อน แล้วก็ถ้าเกิดว่าได้ผลดีเหมือนกับที่ทดสอบกับสัตว์ทดลองมาแล้วเนี่ยก็จะมีการขยายผลมาทดสอบในคนหรือว่ามนุษย์จริงๆต่อไป เพื่อพัฒนาสู่ยาจากสมุนไพรที่สำคัญก็คือเป็นสมุนไพรที่พบได้ในประเทศไทยเรียกว่าผลิตได้ในประเทศไทยน่าภูมิใจมากๆเลยทีเดียวค่ะ
เราสองคนนะคะก็จะเป็น สองคนที่จะติดตามการพัฒนาของศักยภาพกวาวเครือขาวที่จากแต่เดิมนั้นเป็นกวาวเครือขาวเพื่อนำมาใช้เรื่องของความสวยความงามหรือเรื่องของสุขภาพในแง่มุมอื่นๆค่ะแต่ครั้งนี้จะเป็นอีกหนึ่งก้าวสำคัญที่จะทำให้ศักยภาพของกวาวเครือขาวนั้นมาช่วยยับยั้งการเกิดโรคกระดูกพรุนหรือมาช่วยยับยั้งเซลล์สลายกระดูกก็ทำให้สุขภาพของผู้สูงวัยนั้นมีสุขภาพชีวิตความเป็นอยู่ในช่วงบั้นปลายชีวิตแบบนี้ที่ดีมากขึ้นนั่นเองค่ะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่นะคะช่วงหน้าในช่วงของ Most โฟร์ ดี วันนี้มีข้อมูลดีๆที่น่าสนใจนำมาฝากคุณผู้ชมสักครู่เดียวค่ะ